สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิอยู่ที่วัดห้วยหินแหบนะครับอยู่ที่อำเภอบึงโขงหลงครับจังหวัดบึงกาฬนะครับสถานที่แห่งนี้ครับอยู่ไม่ไกลจากถ้ำนาคาครับ จะเป็นอีกจุดหนึ่งครับที่นักเดินทางนักแสวงบุญครับที่มาถ้ำนาคาแล้วจะต้องแวะมาที่นี่นะครับสมัยก่อนที่นี่ก็ไม่ก็ไม่มีคนรู้จักนะครับจนกระทั่งมีการค้นพบครับหัวงูใหญ่ครับแล้วก็ถ้ำนาคาคือถ้ำที่มีผนังมีเกล็ดงูครับทำให้ คนหลั่งไหลมาที่ภูลังกาเยอะแยะไปหมดเลยครับก่อนที่เขาจะขึ้นภูลังกาครับเขาก็จะแวะเวียนมาณสถานที่แห่งนี้ครับหรือไม่ก็ลงจากภูลัง ที่ภูลังกาถ้ำนาคาแล้วก็จะแวะเวียนมาสถานที่แห่งนี้นะครับก็คือวัดห้วยหินแหบนะครับเข้ามาจอดรถครับเราจะเจอครับพญานาคองค์ใหญ่มากๆเลยครับพญานาคสีสุโธนะครับสีเขียวเป็นสูงเป็นสง่าครับ เด่นมากเลยครับอยู่หน้าวัดสีเขียวเลยนะครับพี่วุฒิก็เดินถ่ายให้ทุกคนเห็นมาเรื่อยๆครับพี่วุฒิไม่พลาดครับที่จะเอาสิ่งดีๆสวยๆงามๆครับที่นี่จะมีพญานาคอยู่สอง สองตัวสองตนนี้นะครับแล้วก็จะมีพระประจำวันครับพระประจำวันเกิดครับแล้วก็จะมีครับมีรูปรูปปั้นครับสวยครับสีสันสวยครับขององค์พ่อปู่ศรีสุทัศน์บัมพระนาคาธิบดีครับ กับ แม่นางขันทอง นาคเทวีครับแล้วก็จะมีหลวงพ่อทันใจ มีพระศิวลีโชคลาภครับแล้วพี่วุฒิจะพาทุกคนครับมาดูครับมาดูสิ่งมหัศจรรย์ครับก็จะเป็นงูฮะเป็นรูปหินรูปงูครับว่ายเล่นน้ำอยู่ตรงซอกหุบเขานะครับนี่คือบรรยากาศครับแล้วเดี๋ยวพี่วุฒิถ่ายให้ดูครับพี่วุฒิเดินมาอีกนิดเดียวนะครับแล้วพี่ก็ถ่ายให้ดูนี่คือ นี่ไงเห็นไหมฮะเห็นงูขดไหมครับเห็นงูเลื้อยอยู่ในน้ำครับวันนี้น้ำน้อยนะครับถ้าน้ำมาถึงครึ่งตัวยิ่งสวยมากๆเลยครับแล้วยิ่งถ่ายตอนเช้าตรงนี้จะสวยจริงๆนะครับเหมือนอย่างว่ามีพญานาคหรืองูใหญ่ครับเล่นน้ำอยู่ในซอกหุบเขานะครับพี่วุฒิก็เข้ามาเรื่อยๆครับสายมูไม่ควรพลาดนะครับอย่าลืมนะครับมาเที่ยวถ้ำนาคาหรือมาแสวงบุญครับที่ถ้ำนาคาแล้วก็อย่าลืมแวะมาที่นี่ครับที่วัดห้วยหินแหบนะครับเข้ามาครับสายมูครับไม่ควรพลาดครับที่นี่ครับมีพญานาค องค์ใหญ่มากๆครับสีเขียวครับ พญาศรีสุโธนะครับ สวยครับสวยจริงๆเลยพี่วุฒิก็เคยมาที่นี่ครับสองหนสามหนแล้วแต่ว่า แต่ก่อนมาเนี่ยพญานาคองค์ใหญ่นะครับเจ็ดเศียรนี่ยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่าวันนี้เสร็จแล้วครับนี่คือหลวงพ่อทันใจนะครับคนก็มากราบขอพรครับหลวงพ่อทันใจก็คือพระที่เขาสร้างเสร็จภายในหนึ่งวันครับเขาจะเรียกว่าหลวงพ่อทันใจนะครับแล้วนี่คือ พระศรีวลีโชคลาภครับมาขามาขอโชคขอลาภครับหลวงปู่ศรีสุโธครับกับ แม่แม่ย่าศรีปทุมมานะครับก็มีครับเนี่ยก็ถึงบอกว่าสายมูครับ สายมูไม่ควรพลาดจริงๆเลยเขามากราบขอพรมากราบโชคลาภครับนี่ฮะนี่คืองูฮะแต่เพื่อว่าพี่วุฒิถ่ายวันนี้แสงมันไม่ได้นะแต่จริงๆตรงนี้ครับมันเป็นช่องหุบเขาเหมือนอย่างงูเลื้อยเล่นน้ำมาเลยครับสวยจริงๆครับสวยมากๆเลยครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิจะเอาภาพดีๆเอาสิ่งดีมาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านครับวันนี้แดดแรงเหลือเกินครับมันเป็นช่วง ประมาณสักห้าโมงอะแดดมันย้อนถ่ายยากถ่ายลำบากครับแต่ว่าก็พอจะถ่ายให้ทุกคนได้เห็นได้ดูนะครับนี่คือบรรยากาศพระประจำวันนะครับสีสันสวยงามครับ เกิดวันไหนสีไหนก็มีให้เห็นนะครับ